สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคำนวณหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตกันนะครับ วันนี้เราจะคำนวณหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องรู้สูตรก่อน สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ อันดับแรกเราจะให้ บอร์ด Kidbright ของเรานั้นแสดงค่าตัวเลขค่ากราฟิกก่อนนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อน เราก็ไปเอารูป บล็อก แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ออกมาก่อนนะครับ เพื่อเราจะสร้างเป็นกราฟิกรูปสามเหลี่ยมก่อน อันดับแรกเราก็มาจุดนะครับใน รูปบล็อกของ แอล อี ดี ก่อนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ออกแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ทำการ กดที่จุดนะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อน อันนี้ใครจะสร้างเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าให้อยู่ในคอนเซปต์ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบทึบแล้วกันนะครับ ให้มันมันจะได้สวยนะครับ เวลาแสดงบนหน้าจอ Kidbright ของเรา ก็คร่าวๆนะครับ จดกดกดไปที่จุดสีแดงนะครับ มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมให้เราแบบนี้นะครับ อ่าก็เรียบร้อยเนาะ จากนั้น เราก็จะสร้างตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา ก่อนอื่นให้หน่วงเวลานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอรูปสามเหลี่ยมแสดงปุ๊บ ก็จะมีการคำนวณเป็นตัวเลขนะครับ เราจะต้องสร้างตัวแปร ก่อนสร้างตัวแปรไปที่บล็อกคณิตศาสตร์ครับ เอาบล็อกที่สามนะครับกำหนด x เป็นมาต่อนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการประกาศ หรือสร้างตัวแปรก่อนนะครับ กดไปที่สามเหลี่ยมตรงตัว x นะครับ แล้วกดตรงปุ่มเปลี่ยนชื่อตัวแปรนะครับ เราจะต้องสร้างชื่อตัวแปรตามสูตรของคณิตสูตรของรูปเรขาคณิตสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือสร้างเป็นฐานนะครับ โดยกำหนดว่าเราจะให้ฐานสามเหลี่ยมนั้นมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นฐานมีความยาวเป็นสิบนะครับ แล้วเราก็ไปเอาบล็อกอีกอันนึงมาทำเป็นตัวแปรความสูงนะครับ พิมพ์เป็นสูงนะครับ แล้วก็กำหนดเป็นตัวเลขนะครับ ให้ความสูงด้วย เช่นเดียวกัน เอาความสูงสัก ห้าละกันเนาะ อ่าโอเคแล้ว จากนั้นเราก็สร้างเป็นสูตรขึ้นมา โดยไปเอาบล็อกกำหนด ตัวแปรนะครับ เปลี่ยน x ให้เป็นคำว่า พื้นที่ สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ กดโอเค จากนั้นเราจะใส่สูตรต่อจากพื้นที่สามเหลี่ยมเลยนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเราก็ต้องมีสูตรเป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เราเอาบล็อกที่สองมาใส่นะครับ อันนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ค่อยๆดูเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองใน บอร์ด Kidbright ในค่าตัวเลขเรากำหนดไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมนะครับ เราก็จะเอา บล็อกค่าค่าตัวเลขมาใส่เป็น เศษหนึ่งส่วนสองก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณ เราใส่เครื่องหมายคูณ ฐานและสูงนะครับ ฐานคูณกับสูง เราก็ไปเอาบล็อกความสัมพันธ์มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาตัวแปร ฐาน นะครับ ก็ตรง x นะครับ เปลี่ยน x ให้เป็นตัวแปรที่เราตั้งชื่อไว้ เราตั้งชื่อว่าฐาน แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นบล็อกเช่นเดียวกัน เป็นบล็อกความสูงนะครับ ตัวแปรความสูงก็เลือกสูง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายข้างในด้วยนะครับ ตรงนี้ฐานกับสูงต้องคูณกันตามสูตรใช่ไหม อ่า ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า คูณฐานคูณสูง เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสูตรการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยม มันก็จะแสดงเป็นตัวเลขให้เราแบบอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ บน หน้าจอของบอร์ด Kidbright เลย ต่อไปเราก็มาทำเป็น คำสั่งแสดงตัวเลขนะครับ เราก็ไปเอาบล็อก แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แบบสองบรรทัดมาใส่ เพื่อให้มันแสดงตัวเลขบนหน้าจอบอร์ด Kidbright แล้วก็ไปเอาบล็อกตัวแปรพื้นที่สามเหลี่ยมมาใส่นะครับ จากนั้นก็ ใช้ปุ่มรอนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันแสดงผลตัวเลขให้หมด แล้วก็หน่วงเวลานิดนึงนะครับ เผื่อว่าตัวเลขมันจะยาว อาจจะใช้หน่วงเวลาเป็นหนึ่งนาที หนึ่งวินาที สองวินาที หรือสามวินาทีก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ จากนั้นทุกครั้งเราก็จะใส่ ชื่อของเราลงไปในงานเนาะ การเขียนชื่อนะครับ ใน การออกแบบก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่ ล้างหน้าจอ แอล อี ดี ก่อน นะครับ ใส่ล้างล้างหน้าจอ เพราะว่ามันจะแสดงตัวเลขของการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องล้างมันออก แล้วเราก็เอาบล็อก ที่ใช้สำหรับแสดงชื่อนะครับ เป็น แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แบบเลื่อนมาใส่ เอา Hello World มาใส่ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อของเราภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จะได้รู้ว่าโอเค อันนี้เป็นงานของเรานะครับ จากนั้นก็ไปเอา ปุ่ม รอมาใส่นะครับ เราต้องใช้ปุ่มรอเช่นเดียวกัน เพราะว่าบางทีชื่อเรายาวเนาะ มันแสดงไม่หมด แป๊บเดียวจะหายไป ต้องเอาปุ่มรอมาใส่แล้วก็ค่อยล้างหน้าจอนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้มันวนรอบคำสั่งเดิมก็เอาวนลูปมาใส่ จากนั้นก็เซฟชื่อโปรเจกต์นะครับ ไว้ใช้งานในคราวต่อไปนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรามาดูการแสดงผลกันเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ความสูงเป็น ห้า ฐานเป็น สิบ เนาะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ก็จะแสดงผล อ่า ลองดูซิว่าได้ค่าออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ สามเหลี่ยม มีค่าพื้นที่เป็น ยี่สิบห้า นะครับ โอเค ลองไปเช็คดูซิว่า ถูกต้องไหม จากค่าตัวเลขฐานและสูงที่เราใส่นะครับ กลับไปดูที่หน้าโค้ดซิ มันคูณออกมาเป็นพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางหน่วยจริงหรือเปล่า ง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับ